เออแกสายออกเอาบอก
สวัสดีเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้เรามาจับปลาในสระน่ะเราของเราเองกำลังหว่านแหหว่านแห
เอาบ่
จะได้ไหมเนี่ย เราซ้อนแล้วบ่ได้ ทีนี้ ให้เขาหว่านแหให้ก็ดูเอาสายออกเดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกไม่รู้เดี๋ย
แกสายดี
เอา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 พี่ติ๋มเอา เอาสายมา เอาว่าอีลากแล้วบ่ลากแล้วมีคนวานก็ให้คนวานนั่นนะหมูเนาะ วานแห่ เบิ้งอีได้ป่าบ่ใส่สิไฟฝีมือหรือบ่ฝีมือเนี่ย เบิ้งเบิ้งว่าอีได้บ่ป่า เบิ้งก่อน
เฉียนกว่าเนี้ย
เด้อ เออเออเอามาเอามาปลดก่อนมาปลดก่อน
มาห้องที่
เอาคือปลาซ่อนเท่าแล้วนะโอ้ปลาดุก
โอ้ยตัวต้นมาว่า
มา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 พี่รับพี่รับพี่รับพี่
ครับก็ได้
รับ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 ไปไปห้อยตรงหุ้น เอามามาเนี่ยโอ้โหได้หลายจังวะได้หลายได้หลาย มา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 
แม่มันไป
วัววัววัวไปตรงวะ
การเซลที่ก็ได้
เอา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 เนี่ยดูปลาดูปลา โอ้ได้หลายได้หลายเบิ้งเบิ้งเบิ้ง พี่ห้อยต้นมะขามเลย ห้อยถึงบ่ห้อยถึงบ่ ตอน
พาดเลยพาดพาดแล้วก็อันหันเอา
พี่เออพาดเลยเขย่าเอา เออ
เออ
นี่
โอ้ย
แต่เก็บปลานี่
เออมามามาเอา
ป่านนี้ก็ได้ไปบ้านละ
เออ
กันว่านะ
เอา กดเอา
เอา เออเอา ปลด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 เขย่าด้วย
ยังเป็นบ่
ดักแล้ว
บ่เคยทำจากทีเด้อ
อ่าอ่าอ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งเขย่าเบิ้งเขย่าไหนพี่มันเอา
ตัวน้อย
ตัวตัวตัวน้อยเอาออกไว้พี่ตัวน้อยเอาออกไว้อีกต่างหากใส่คู่อีกต่างหาก
เออ
เราอีสวิงเองเด้อ
แม่นบ่ จะวิ่งหาไปพุ่นแล้ว
หัวหัวหัวเอาสวิงมา
เอา
มันกระด้งกระเด้งเลย
เอา
อันแนวจับป่าบ่เป็นนี่อย่างนี้นะเนาะ อาศัยกินแต่กับเขาเฮีย
นั่นออกไปแล้ว
เอาเอาเอาคุณนะ
เดี๋ยวจะไป อืม ไปไหนนะบนบก
ไปแล้วไปแล้วหัวหัว
บนบก
จับปลาบนบก
จะจับปลาบนบกอย่างอีบ่ได้เลยอย่าว่าอย่างแต่อีจับในน้ำ เอาปลาดุกใส่กับปลาดุกนะพี่ อย่าปนกัน
กระดูกด้วยพี่
เออเอาเอาเอาใส่ใส่ใส่เอาพี่ติ๋มเอา ตัวน้อยเอาแยกเข้าไว้ก็ได้เอากลับคืนที่รัง
โอ้แยกใช่ไหนแล้วบ่มีอันใช้แล้ว
อันนั้นเดี๋ยวคู่อะไร
โคป่านี่ดิ เอามานี่
เอาเอามา จับเอาตัวใหญ่ใส่นุ่นพี่ เอาตัวน้อยใส่นี่เออเอาตัวน้อยใส่นี่บ่ได้เอากะละมังมาเดี๋ยวบ่ปล่อยได้เอาไปปล่อยเรื่อย เอาตะพอนมามาเขย่าไหมเอามาเขย่าทางวิมาเขย่าลง
ปล่อยในสระเนี้ย มันเก่าแล้ว
มันอีนาน มันชี้ตายตัวน้อย เอาแต่ปลาดุกเนี่ยเนี่ยที่เอาปลาดุกไปกินหลายๆเอาไปนินก็ห่อเอาตัวใหญ่ๆเอา ตัวน้อยอีได้จับไปปล่อย เออ
นั่น
เอาเอาอันนี้ปลานิน
ไปได้แล้วแมงตากอ่ะ
อ๋อ
เอ้า เนี่ยเข้าไปในปลาดุกเขา
จับทีหลังก็ได้ปลาดุกอะ นี่ อ้าวปลาซิวอะตายแล้ว
แล้วตัวนั้นก็เอาไปปล่อยซะ
เอามีปลาขยงอีก
เอา
มีปลาขยงอีกเหรอ
ได้ได้ได้ โอ้ล็อก
โอ้ เมนบ่เอาออกไปซะปลาขยงอ่ะ
เออ โอ้ที่เจ้าของมาปล่อยปลาซิวคนนี้มันติดมาได้ยัง ปลาขยงในบ้านก็ตัวใหญ่แล้วก็ตัวใหญ่ซ้ำนี้นะเนี่ย
เยอะ
เนี่ยดู ปลาขยง ระวังปักเหนือ เจ็บจากนะปักที่แล้วนี่ปักอะ
โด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  เหมือนปลาดุกเลยนะ
นี่หนึ่งโคมนะครับหนึ่งโคม เอ๊ซ่อนอยู่จนตัวเปียกตัวแส ก็บ่ได้ป่า
น้ำมันไหลเนาะน้ำมันแห้งอย่างช่วงเลย
<laughs> คือ น้ำมันเข้าไม่เดี๋ยวบ่
เออ ตัวนี้เอานะตัวนี้นะ
เออ เอาตัวใหญ่ๆใหญ่ๆตัวน้อยเขาก็ไปปล่อย
เออกินมันน่ะ
เออ
ตัวน้อยๆตัวน้อย
เออ ตัวน้อยๆใส่คู่นึงเอาไปปล่อยคืน ระวังนะระวังนะป่าเนี่ย
นั่นออกไปแล้วยานอันนั้นนะ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้วางเอา เดี๋ยวอย่าไปปล่อยในบ้านวะ ป่าเนี่ยอยู่ในบ้านนี่โอ้งามจังกว่าอยู่ในบ้านนะ
เบิดละ
นวดยาวยืดเลย เอาปลานิลปลาหันออก กลับไปปล่อยอีก ยังปลานิลนะ
เอาไปแล้วตัวเนี้ยบ่
เออปล่อยเลย
น้อยน้อยใจจังเลยปลาเนี่ย
อืม นี่หนึ่งโคมแล้วนะครับหนึ่งโคม เดี๋ยวเอาโคมที่สอง เอาโคมที่สองหมดแล้วยังปลานิลปลา
หมดละ
หมดแล้วมั้งอ่าเดี๋ยวไปเอามัดตะพอนมัดไว้ โอ้ยปลานี่เดี๋ยวเองหาคุมาใส่กันเด้อ
โอ้ยเอาเนี่ยเนี่ยครูอ่ะ เนี่ยเอา
บอเองใส่ป่านเนี้ยไปไปปล่อยในบ้านเอง ต้องเอาไป
ปลาขยงอ่ะ
อืม
เนี่ยเอาปลา